สวัสดีครับสวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีครับ โอั้
บ
เสี่ยเป้
อ่าครับผมครับผมครับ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 
นะครับ ก่อนอื่นนะครับ
อ่า
ต้องขออนุญาตแนะนำตัวนะครับผมสันติ
อ่าครับ
Official นะครับมื้อนี้ครับพี่น้องถือว่าโชคดีหลายหลายครับ ผมเนี่ยมาจังหวัดศรีสะเกษนะครับ แล้วก็มาที่
ม้าทองฟาร์ม
ม้า ม้าทองฟาร์ม
อ่าครับผม
จังหวัดศรีสะเกษครับผมก็มีโอกาสได้เห็นผ่านอ่า
ใช่ใช่
YouTube ผ่าน Facebook นะครับฟาร์มม้าของเสี่ยเป้เพิ่น
อ่า อ่าครับ
แล้วก็มื้อนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีครับพี่น้องที่ผมได้พ้อตัวเป็นๆเพิ่น
อ่าครับครับครับ อ่าครับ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 
เพิ่นผู้หนุ่มครับรูปหล่อ
ครับผมครับผมครับผม
แล้วก็ต้องบอกว่ามีความรู้ความเชี่ยวชาญพี่น้องในเรื่องของ
อ่าครับครับ
ม้าเป็นอย่างคักมื้อนี้ผมโชคดีครับ ผมมาพ้อเพิ่นอยู่ฟาร์มล่ะเพิ่นมีภารกิจพร้อมแต่ภารกิจอีหยังนี่เดี๋ยวผมสิไปถามเพิ่น
อ่า อ่า
ก่อนอื่นครับอ่ะแนะนำให้พี่ให้น้องได้ฮู้จักแหน่แนะนำตัวจักหน่อยแหน่
อ่าผมนะครับชื่อชื่อเล่นนะครับเป้นะครับคืออันชื่อจริงก็ธีรศักดิ์นะครับ
อ่า
เป็นเจ้าของม้าทองฟาร์มนะครับ
ม้าทองฟาร์ม
อายุอ่ะ
เดี๋ยวให้ถามในเข้านึงจะเผาขออนุญาตแทรกเนี่ยอยู่ใส่คือเบาเล่าได้
อ่ะ เว้าเล่าได้ละเว้าเล่าได้คือ
อยู่ใส่ ทำเป็นคนจังหวัดใดครับ อีสานจังหวัดใด
ปืนเพนี่ผมเป็นคนภาคเหนือครับคนภาคเหนือ
เอาคือเบาอีสานเบาเล่าได้คักแท้
เพราะ คือว่าอัน
<laughs> หรือมาอยู่อีสานโดนบ่
โดนเติบโดนเติบ
โอ้เบาเล่าได้คักอีหลี
สิบปีสิบปีสิบปี
ครับ
เว้าครับเว้าได้เว้าจนว่าอันอันเพิ่นว่าอันอันเว้าคือคือคนศรีเกษปะจ้ะ
เว้าได้ สรุป เจ้าเป็นคนภาคใด <laughs>
ครับผมอันแม่ผมน่ะอันเป็นคนลำปางอันแต่พอผมน่ะเป็นคนเชียงใหม่
ลำปาง เชียงใหม่
แมนครับแมน
ครับเฮาก็เลยได้เป็นคนศรีสะเกษ
แมนเพราะว่าครับว่าไม่เฮ็ดธุรกิจอยู่พี่นะครับเราก็ต้องศึกษาเนาะ
ครับโอ้แต่ว่า
ศึกษาว่าอันเขาเจ้าเขาเว้าจั่งใดจั่งซี้นะ
พี่น้องครับต้องบอกว่าสำเนียงเพิ่นไห้หลายหลายเสี่ยเป้เล่าที่ไปที่มาถึงเกี่ยวกับอ่าเรื่องฟาร์มให้พี่ให้น้องได้ฮู้จักนะครับจักหน่อยครับพอสังเขปจักห่น่อยเนี่ย
เอ อในฟาร์มนะครับ คือว่าคนเฮาเนี่ยมันมันน้อยคนนะครับสิเฮ็ดเฮาว่ามัน
อืมอืม
มันเฮามีงานประจำหรือเฮามีธุรกิจ
ครับ
ประจำแต่ว่าเฮามักนะครับ ใจเฮามักเฮามักหยังเฮาสิมักไก่มักเป็ด
อ่า ก็แล้ว
มักม้ามักงัวมักควายนะครับ
แล้วแต่ความมักเนาะ
แล้วแล้วแต่เฮามักเขาว่าเฮาสิเฮ็ดอ่าเฮาเฮ็ดให้เขาได้เติบโตนะครับพนะให้ให้เขาเติบโตว่าเฮามักจั่งไหนเฮามักแนวใดนะครับเฮาเฮาคนเฮามันสิมีมีธุรกิจหลัก
ครับ
มีธุรกิจเสริมนะครับอัน
ครับ งานเสริมก็ถือว่าความสุข
แม่นครับ
งานหลักก็คือหาเงิน
แม่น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 ครับแม่นแม่น
ครับ ที่นี่ครับบอกให้พี่ให้น้องได้ฮู้จักแหน่ว่าเป็นอีหยังมาจั่งใดเสี่ยเป้คือได้มาเฮ็ดฟาร์มม้าทองฟาร์มครับ
อืม ม้าทองฟาร์ม
เว้าให้พี่น้องฟังจักหน่อยแหน่พี่น้องหลายคนที่ฟังอยู่ตอนนี้อยากฮู้จักครับ
นะครับ ปุ่นละมาแต่ปุแต่ปุ่นพุ่นละผมว่า <laughs> มันแต่ปุแต่ปุ่นมันบ่มีโอกาส
<laughs>
มันบ่มีโอกาสได้เฮ็ด
เดี๋ยวพี่น้องเพิ่นงงแต่พูดแต่พูดนี่คือหยัง
แต่ปุแต่ปุ่น
แต่เก่าแต่หลังแต่
แม่นครับ
โอ้ย
ถ้าถ้าสิเว้าภาคเหนือก็บ่ได้ละบัดนี้มันมาอยู่อีสานนู่นเติบบัดนี้
เว้าปนกันโลดครับพี่น้องเพิ่นฟังรู้เรื่องอยู่แล้ว
เออโอ้ยมันป่นมันโอ้ยมันสิบ่ได้บัดนี้
แม่น พี่น้องคนไทยเฮาเก่งเพิ่นฟังออกเบิด
เออบ่ได้บ่ได้
ให้แต่เฮาเว้ารู้เรื่องนั่น
เป็นไอ้ไอ้อะไรนะเจ้านะเจ้านั่นบ่นะกะนะกะนะมันบ่ได้เด้บัดนี้
<laughs> ครับเอาต่อ
แม่นคือว่ามันเฮามักเฮามักคือว่าเฮาเป็นฟาร์มเป็นหยังคือเป็นฟาร์มน้อยๆเด้ครับ เป็นฟาร์มเฮาบ่จำเป็นว่าเฮาสิมีเงินเงินแสนเงินล้านแต่ว่าอัน
ครับ เฮาเฮาต้องมีใจก่อนเนาะเสี่ยเนาะ
มีใจมัก
โอ้ใจมัก
มีใจมัก
ค่อยๆเฮ็ด
ใจฮักแม่น
ค่อยๆสร้าง
ใจมักเพราะว่าเฮาเฮ็ดเพื่อหยังเฮ็ดเพื่ออันสันทนาการ หรือว่าอันเฮามักจั่งไหนล่ะ ธุรกิจหลักเฮาก็มีแม่นบ่ล่ะ
ครับ
ถ้าผมเฮ็ดหม้องเนี่ยยามค่ำยามแลงมาปิดร้านปิดหยังมาเฮาก็มามาอยู่นำแบ้แหน่มาอยู่นำม้านำหยัง
อ่า ถือว่า ถือว่าเป็นพื้นที่เป็นโซนความสุขของเฮาของครอบครัวเฮาของเพื่อนๆเรากัลยาณมิตรเฮาเนาะครับ
แม่นครับถูกต้องถูกต้อง อ่าแม่นแม่นครับแม่นถูกต้องถูกต้อง
โอ้สุดยอดครับเขาบอกว่าความสุขเนี่ยเราไม่ต้องไปรอสร้างตอนเราตอนเฮาเกษียณเฮายังมีแฮงอยู่นี่นะเฮาเฮาอยากเฮ็ดหยังที่เฮามีความสุขในพื้นที่ของเฮาหรือว่ากับเพื่อนกับฝูงเฮาเต็มที่เนาะเสี่ยเนาะ
แม่นถูกต้อง แม่นครับ แม่น อืม แม่นครับแม่นครับแม่นครับถูกต้องถูกต้อง
ครับโอ้สุดยอดครับถือว่าเพิ่นวิสัยทัศน์
แม่นครับถูกต้องถูกต้อง
ดีครับพี่น้องเพิ่นสร้างความสุขตั้งแต่อายุยังไม่เยอะ
ถูกต้อง อ่าอ่าแม่นครับเฮาบ่จำเป็นว่าอายุหลายเฮาต้องเฮ็ดเฮามักเฮามักแนวใดเฮามักเพื่อหยัง
เอา อ่า เฮ็ดเลย
แม่น
ครับ
เฮาสร้างเพื่อหยัง
เฮาอย่าไปรอเนาะ
แม่น
คนเฮาบ่มีโอกาสเด้
บ่รอครับ คันตายก็ตายอีหลีเด้บัดนี้
ครับมันตายอีหลี
ตายขอรอเลยบัดนี้
เขาเอิ้นว่าคนเฮาสิสิตายวันตายพรุ่งมื้อใดบ่ฮู้
อีหลีครับอีหลีอีหลี
ครับคนเฮาบ่มีโอกาสแก้ตัวเด้ผู้ใดตายแล้วซ่อมบ่ได้ขึ้นรถได้แม่นบ่
แม่นแม่น แม่น ถูกต้อง
ครับโอ้ยเว้า
ยังมีแห้งนี่เฮายังมีแห้งนี่
เพิ่นเว้าอีกก็ถืออีกเด้อครับพี่น้อง
เงินห้าบาทได้แม่นบ่
ครับเป็นสิบบาทบ่ได้
บาง บ่ได้แม่นบางคนนี่เขายังบ่ทันได้ใส่เลย
<laughs> ครับ
ใต้ขอรอเลย
ตายก่อน
แม่นบ่ว่า
ครับ
เฮายังมีแห้งเฮานะครับ พี่น้องเฮาอยากมีชีวิตนี่
ครับ
ซุมื้อนี่มีชีวิตเฮาอยากเฮ็ดหยังเฮ็ดโลดเฮ็ดไปโลดบ่ต้องเฮ็ดแพงเฮ็ดหลายบ่ต้อง
เฮ็ดเนาะ อย่า แต่ว่าการเฮ็ดเฮาต้องตั้งอยู่บนพื้นฐานที่บ่รัดเอาเปรียบไผบ่เฮ็ดในสิ่งที่ผิดๆเนาะเฮาต้องเฮ็ดในสิ่งที่ถูกต้อง
ทุกอย่างเลย แม่นครับ แม่นถูกต้อง แม่น แม่นครับ เฮาสิบ่หลอกลวงไผ
บ่หลอกลวงไผ
บ่หลอกลวง
ครับ
อ่าบ่ตั๋วไผ
ครับ
อ่า
เอาความรู้ที่เฮามีแบ่งปันให้หมู่ให้พวก
แม่น แต่ว่าคันเฮาไปหลอกลวงเฮาไปตั๋วผู้อื่นนี่ครับมันสิเป็นบาปเด้
เป็นบาปเราอย่างน้อยๆมันอยู่ในใจเฮานะครับเนาะเราเฮาหากินบ่ขึ้นบ่เกิน
แม่นเป็นบาป แม่นเป็นบาปเป็น อีหลีครับมันอย่าอย่าไปเฮ็ดบาปเห็นพวกเด้ออยากเห็นอันเขาเจ้าตกต่ำหรือเฮาสิไปขูดแม่นไปขูดเลือดขูดเนื้อสิไป
ครับ ไปเหยียบซ้ำเพิ่น อ่าหรือฮู้ว่าเพิ่นฮู้ฮู้ทันบ่ถึงเฮาเพิ่นกับเอาเอาเอาสิ่งที่เฮาฮู้ไปเอาเปรียบเพิ่นจังซี่
แม่นแม่นครับถูกต้องต้อง แม่นแม่นอย่างผมนี่กว่าสิมานี่มันผมว่ามันมันผ่านหนึ่งสองสามมานะผมว่าคิดว่ามันมันสิจุดประกายให้เขาเจ้ามันเกิดได้เฮาบ่จำเป็นว่าเฮาต้องมีเงินหรือว่าจังไหนล่ะเฮา
ครับ มีเงินมีทองหลายบ่ต้องบ่จำเป็น
แม่นมีแม่น
หนึ่งหนึ่ง
ถ้าถ้าเฮาใจมัก
ใจเฮามาก่อน
แม่น
เฮาค่อยๆเติมฝันเนาะเนาะเสี่ยเนาะค่อยๆเติมฝันทีละเล็กละน้อย
แม่นถูกต้อง แม่นแม่นครับถูกต้องต้อง
แม้กระทั่งในพื้นที่นี่ครับพี่น้องที่เฮาแนมเห็นอยู่ตอนเนี้ยที่เฮานั่งในพื้นที่นี้นี่คือพื้นที่สองงาน
อ่าอ่าครับ อ่าอ่า สองงาน
สองงานแต่ว่าเสี่ยเป้เนี่ยได้ได้แบ่งสรรปันส่วน
แม่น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  แม่นครับ
เติมความฝันเฮาที่เฮาเคยฝันไว้ว่าเฮาอยากมีเฮาเก็บเล็กผสมน้อยนะครับเนาะ
แม่นแม่น แม่นถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
จนเราทำฟาร์มเล็กๆของเรานี่เขาเอิ้นว่าภาษาอีสานตาหักแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีความสมบูรณ์นะครับเนาะ
แม่นครับ แม่น แม่นถูกต้องครับถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
ลงตัวทุกอย่างในพื้นที่จำกัดสองงานครับพี่น้อง
แม่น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 
นะครับผมมาผมเข้ามาแวบแรกพี่น้องผมเห็นอู้ผมถามเพิ่นพื้นที่เพิ่นคือวางตำแหน่งพี่น้องวางตำแหน่งได้ดีอีหลีครับแม้กระทั่งมาเนี่ยเพิ่นสิมีเป็นห้องไผของมันเนาะแล้วก็จะมีโรงเก็บเก็บเฟืองภาษาไทยเขาเอิ้นว่าเก็บฟางหรือเก็บหญ้าเก็บหญ้า
อ่าอ่าครับครับ แม่นแม่นแม่น แม่นครับ อ่าก็ฟัง อ่า
อ่ะเขาเอิ้นเก็บหยัง
เสบียงเสบียงหั่นน่ะอ่าเสบียงเสบียง
เสบียง เราหญ้าที่ให้งัวเนี่ยเขาเอิ้นหยังครับอ่ะเขาเอิ้นหญ้าหยัง
คันไปหญ้าเขาสิเป็นเฟืองถ้าว่ามานี่มันบ่ได้ครับเขาสิเบิ่นเป็นเฟืองบ่ได้
อ่าอ๋อ อ่ะเขาเอิ้นหยัง
เขาเป็นเสบียงอืมเออเสบียงอืม
อ๋อเสบียงนะครับ จะเป็นห้องห้องที่เพิ่นเก็บเสบียงเก็บเครื่องรางของขลังแน่เนาะพวกหมวกพวก
อ่าอ่า
<laughs>
บ่บ่บ่เซิงขังดอกบัด <laughs> มันสิขังของเจ้าของแน่บัดนี้
ขลังบ่ขลังบ่ หรือว่า ถือว่าเราเก็บอุปกรณ์ต่างๆที่เกี่ยวกับม้าหรือขอ่งจิปาถะสำคัญเฮา
ใช ครับใช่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 
นะครับแล้วก็เฮาก็มีการเลี้ยงไก่แจ้
ใช่ใช่ อ่าครับแม่นแม่นแม่นถูกต้อง
อ่าเลี้ยงแพะเลี้ยงแบ้
อ่าถูกต้องเลี้ยงแบ่เลี้ยงแบ่
นะครับ เลี้ยงม้าเลี้ยงหยัง
อ่าแม่นแม่นครับ
นะครับเพราะว่าเขาบอกว่าความสุขเขาบ่ต้องไปหาใส่ไก่ครับพี่น้องความสุข
ถูกต้องขอจับมือจับมือ
ครับ ครับ
มักว่าวอีหลี
ความสุขนี่อยู่รอบๆตัวเฮาเนาะครับสุขแรกที่จะทำให้สุขนั้นอยู่กับเราตลอดก็คือคนที่เป็นคู่ครองชีวิตเฮา
ถูกต้องถูกต้องว่าว
ถูกไหมครับ เราจะไปสุขกับคนอื่นครับพี่น้องเฮา
ว่าวแล้วถูกอีกบัดนี้
เฮาต้องสุขในครอบครัวเฮาครับเนาะ
ใช่แล้วแล้วทำไม
ทุกอย่างจะดีจะสมบูรณ์
ความสุขของเราอยู่ตรงนี้แม้เพื่อนฝูงพาหนะนี่
ครับ
เด็กน้อยอยู่ทางหลังนี่
ครับ
หัวซ่ายบ่บัดนี้
มาหน่อย ตาหักหัก
มุนอุยปุยบัดนี้
อ่า
เราไม่ต้องซีเรียส
อืม
ในการที่เราเลี้ยงสัตว์นะครับไม่จำเป็นต้องพร้อม
ครับ
ไม่จำเป็นที่เราพร้อมไม่ต้องพร้อมว่าเราชอบอะไรเราชอบม้าเหรอ
ครับ
เราชอบนกเราชอบไก่นะครับพี่น้องเราเรามีสวนของเราอ่ะมีสวนเล็กๆนะครับเราสามารถทำได้
อ่า ครับ อืม
ทำได้เราเลี้ยงนกก็ได้เลี้ยงไก่เลี้ยงอะไรทุกอย่างเราเลี้ยงได้เราไม่จำจำเป็น เราต้องมีเงิน
ครับ
นะครับ มันอยู่ที่ใจนะครับอย่าง
เสี่ยเชื่อบ่ว่าสิ่งที่เสี่ยบอกมาเมื่อกี้เนี่ยบางคนสิเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่
อืม
เฮ็ดบ่ได้ดอก แต่ว่าบ่เคยลงมือเฮ็ดได้
อืม
เฮ็ดบ่ได้ดอกบ่มีเงินบ่มีทองบ่มีคำบ่เก่งบ่มีความสามารถคนพวกนี้นี่คือเป็นคนที่คิดลบได้สุดท้ายบ่ได้เฮ็ดหยังได้ตายถิ่มซื่อๆได้ถูกไหมครับตายถิ่มซื่อๆเสียเวลาซื่อๆ
ใช่ๆๆมาได้ครับแม่นๆ
นะครับ แม้กระทั่ง
ๆ ๆ
เสี่ยเป้เนี่ยใช้เวลาจักเดือนจักปีครับเราถึงสามารถเติมฝันฟาร์มม้าเนี่ยทองม้าทองฟาร์มเฮานี่เป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างสมบูรณ์ เฮาใช้เวลาสร้าง
นานนะ
ตั้งแต่เฮาถมที่เฮาปรับโครงสร้างเฮ็ดโครงสร้าง มีนั่นมีนี่เนี่ยเฮาใช้เวลาหลายปานใดครับ
นานนะนาน
เสี่ยเสี่ยเสี่ยเป้เว้าสู่ฟังหน่อยว่าเฮาวางแผนจังไดใช้เวลาจักเดือนเพื่อเพื่อ
นานนะ โอ้ โดนเติบนะครับ โดนเติบโดนเติบโดนเติบ
เพื่อมีคนที่ฟังอยู่นะครับเขาอยากจะไปเริ่มต้นมีฟาร์มมาของเจ้าของเนาะอาจจะเฮ็ดฟาร์มซ้ำเสี่ยเป้นะครับเว้าเพื่อเป็นแนวทางให้พี่น้องฟังจักหน่อยแหน่
อือ ๆ ๆ อือๆๆ ๆ ๆ อาครับๆ อา อาจสิบ่ ถือว่าโดนเดะครับ เพราะว่า อั่น พอเรา ซ ซื้อเนี่ย มักปุ๊บก็ซื้อ ก็ถามลูกคงลูกค้านี่ล่ะ
ครับ
ว่าเพิ่น อั่น ยากแหน่จักหน่อย ผม เอ่อ อั่น อั่น เสี่ยอยากได้ที่บ่จั่งซี้นะ เพิ่นก็มาขายให้แล้วก็
ครับ
อ่า มาพูน อ่า มาพูนดิน
เขาเอิ้นว่ามาถมดิน
อา มาพูนดินถมดินนะ
ครับ พูนดินถมดินอีสาน
จักอีสานจักไทยบัดนี้โอ้เป็นตาหน่าย
เว้าปนกันโลดครับพี่น้อง
เป็นตาหน่าย
เฮาก็มาถมดินขึ้นปรับให้มันได้ได้พื้นที่ที่เฮา
อาๆถูกๆ ๆ ๆองศา องศา
องศาที่เฮาต้องการซะ
แม่น
อ่า
ๆ ๆหม้องเรานั่งนี่มันพลาดตรงที่ว่า อั่น มันบ่กบปานใดดอก <chuckles> เห็นบ่
ครับ
มันก็มีหญ้าไปหย่อมไม่หย่อมจั่งซี้นะ ที่เรามานั่ง แต่ว่า เราก็เฮ็ด เฮ็ด เฮ็ดให้มันแล้วจั่งซี้นะ เฮ็ดมาแล้ว เฮ็ด เป็นฟาร์ม เฮ็ดเป็น เป็นโซน อั่น คอกม้าแหน
สรุปแล้วเสี่ยนี่ค่อยๆเฮ็ดเนาะทีละเล็กละน้อยเนาะ
่ แม่นครับ ค่อยค่อยเฮ็ด
ครับ
ค่อยค่อยเฮ็ด
ในขณะที่เรามีธุรกิจประจำเฮาพร้อม
อาเราก็มีของหลักของเรา
เฮาก็ได้เงินมาเฮาก็มาคอยเติมเต็มทีละเล็กละน้อยคันเฮาเฮ็ดทีเดียวเลยเฮาเฮาก็บ่แม่นคนรวยคักที่เฮาต้องมีเงินก้อนเนาะแม่นบ่ครับเฮาเราก็มีธุรกิจหลักเฮาก็ค่อยๆวางแผนเนาะครับเนาะจัดระบบต่างๆเพิ่นก็ค่อยๆเฮ็ดพี่น้อง
แม่นถูกต้อง อาแม่นแม่นแม่นครับแม่นๆๆ อา ๆ ครับๆ ๆๆอาครับๆ ๆ
เพราะว่าเฮาก็ใช้เวลาโดนเติบเนาะ
ๆ โดนเติบโดนเติบโดนเติบ
โดนเติบพี่น้องครับก็ถือว่า
ครับ แม่นครับๆ
เสี่ยเป้เนาะเพิ่นอยู่ภาคเหนือครับพี่น้องเพิ่นได้มาอยู่อีสานบ้านเฮาศรีสะเกษเนี่ยก็ถือว่า
ๆอา ครับ มาเป็น อ่า ว่าคนทางเหนือ คนทางเหนือ
เพิ่นก็ถือว่าเพิ่นสร้างพื้นที่อ่าโซนความสุขความฝันเพิ่นนะพี่น้องถือว่าเป็นแบบอย่างครับพี่น้องถือว่าอายุบ่ทันหลายก็ถือว่าเป็นแบบอย่างในเรื่องของการให้ความสุขกับเจ้าของแล้วก็การมีหน้าที่การงานเนาะในสิ่งที่เฮามักเฮาเฮาหยังต่างๆจังซี่นะ
อืม แม่น ครับๆๆ ๆ ๆ ครับๆๆครับๆแม่นอา ครับ ๆ
ครับที่นี่ครับเสี่ยเป้ครับ ที่นี่ให้ให้ถามแน่เพราะว่ามื้อนี้ผมมาซบจังหวะพอดี
อาๆๆ
ผมผมได้ยินอยู่แต่ว่าผมบ่ทันได้ถามมาได้ได้ยินว่า
ๆ อือ ๆ ๆ
มื้อนี้นี่เฮามีภารกิจในการออก trail แม่นบ่
Trail แม่นครับ Trail Riding เพิ่นสิ
ออก trail
เอิ้น
trail riding
Trail Riding
เราเป็นหัวหน้าทีมงานเลย
อา
ในการจัด
ครับ
ในการจัดครั้งนี้
ได้ครับ แต่บ่ปานนั้นดอก
<coughs> ครับ
ก็ได้อยู่อ่าเป็นอ่า
อ่าถือว่าเฮาเป็นคนประสานประสานหมู่พวกมา
อ่าอา แม่น อา ครับ ใน ในการ ไอ้ Trail Riding นะครับ ก็คือว่า อั่น Trail Riding ก็คือขี่ม้าชมภูมิประเทศนะครับใน
อ่า อ่า
อ่าโดน ๆ ไอ้สักปีหนึ่งเราสิเฮ็ดจัก
เทื่อสองเทื่อ
สามครั้งอ่าประมาณนั้นอ่าประมาณสามครั้ง
สามเทื่อ สามสามเทื่อสามครั้ง
อ่าใช่
ครับอยู่ที่ว่าเขาสิไปไสเนาะ
ประมาณ แม่นครับแม่น
อาจจะไปหาอ่าจังหวัดที่เพื่อนอยู่ก็ได้
ใช่ใช่ครับ
อยู่ที่ใครพร้อมผู้ใดพร้อม
อ่าถูกต้องถูกต้องถูกต้องเนาะในการ
ครับผม
trail riding นะครับก็คือแบบ เราเฮาเป็นเป็นอีสานนะเนาะ
อีสานโหลดครับว่าโหลดพี่น้องเพิ่นฟังออกอยู่นี่
เอออีสานเนาะ จะเป็นกึกกึกกักกักร่มมานี่ ไม่คนทางเหนือเนาะจะไหม
<laughs> ถือว่าถือว่าเฮาเฮามาเว้าเว้าสิ่งต่างๆเว้าสู่พี่สู่น้องฟัง
สู้ฟัง อ่า แมน
เออเอาธรรมดาโหลด
ถ้าผม แล้วครับอันข้าเจ้าสีเสื้ออยู่บ่บอกผมคนทางเหนือ <laughs> ไปกึกกึกกักกักมาเนี่ย
<laughs> เฮามาอยู่โดนเด้
คือว่าอัน trail riding นะครับในการ trail riding คือขี่ม้า
เรา พูดไทยผสมไปเลย
อ่าชมภูมิประเทศอ่านะครับเราเราขี่ยังไงครับขี่ม้าให้มีความสุข
ครับ
ขี่ม้ายังไงไม่ให้เหนื่อยม้าไม่ให้เหนื่อยบางคนงงนะครับงงงงว่า
ครับขี่จะไหนเพราะว่าเฮาขี่จะไหนมันก็ต้องเมื่อยอยู่แหละมันบ่มีความคิดของคนแต่ว่า
ขี่ยังไงไม่ให้มันเหนื่อย ใช่ ใช่
เสี่ยเป้ครับเพิ่นมีเพิ่นมีเทคนิคของเพิ่นเนาะเดี๋ยวเพิ่นสิเว้าสู่พี่สู่น้องฟังก่อนอื่นเว้าให้พี่น้องฟังก่อนว่าภารกิจในการออก trail อีหยังนะ
trail riding
trail riding เนาะ
นะครับ
ระยะทางเป้าหมายที่เฮากำหนดอ่าจักโลครับแถวนี้จักโลคร่าวๆจักโล
อ่ารอบนี้ก็ถ้าเบ็ดเสร็จก็น่าจะประมาณยี่สิบสองกิโลเมตรครับ
ยี่สิบสองโลผมขออนุญาตถามอ่าเสี่ยเป้เนี่ยว่าพื้นที่ที่เราอ่าจะพาม้า
อ่า อ่าครับ
ออก trail เนี่ยยี่สิบสองกิโลเนี่ย
อ่าครับ
เรามีการ survey สำรวจยังไงว่าเราจะวิ่งผ่านจุดนี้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 ครับเมาสู่พี่สู่น้องฟังเนี่ย
ในการ survey ในการขี่ม้านะครับเราก็ต้องเลือกเส้นทางนะครับที่ว่าม้ามันสามารถวิ่งได้นะครับอย่างไม่จะมีทางคอนกรีตบ้างหรือว่า
ครับ อืม อ่า
มีทางดินบ้างเราก็สลับไปเราก็ต้องดูว่าพาหนะที่เพื่อนเราขี่สมมติว่า
สลับไป
บางคนเขาไอ้ขี่ม้าที่เกือกม้าไม่มีนะครับเราก็พยายามหลีกเลี่ยงหรือเบาๆได้
ครับ ครับ
แต่ว่าแล้วก็ก็พากันไปนะครับแล้วก็ก็พาจนจบทริปเพราะว่ามันใจมันได้แล้วนะครับเพราะว่าคนเรามันมันต้องไป
อืม ต้องไปเนาะจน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 เพื่อนๆเราทุกคนอ่า
ต้องไปใช่
ถือว่าจบภารกิจได้ดีเนาะ
ใช่ครับไม่ไม่มี
แล้วก็การการออกออกเทรลในวันนี้ก็คือเพื่อนๆเรามาจากจังหวัดไหนบ้างครับศรีสะเกษแหละเอาหลักๆอำเภออำเภอเมือง
ศรีสะเกษอำเภอเมืองก็มีหนึ่งสองสามตัวรวมทั้งผมอ่ะนะครับ
ครับหลักการร้อยเอ็ด
ก็ อ่าใช่มีร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ดอาสามารถ
อ่าอาสามารถ
มีอุบล
อุบลก็มาอุบลมาสองตัวนะครับแล้วก็ทางกันทรลักษ์นะครับอำเภอกันทรลักษ์ก็มาหนึ่งตัวใช่ใช่
ครับ สองตัว กันทะลักก็มานะครับถือว่าประมาณเจ็ดแปด คนเนาะทีมงานเรา
อ่าใช่ครับใช่ใช่
เจ็ดแปดคนถือว่าบ่หลายครับพี่น้องเพราะว่าเราเราจัดเล็กๆแต่ว่ามีมีความสุข
ใช่
เราต้องการให้เพื่อนๆมาได้อ่าถือว่ามาพบปะมาเจอกันคนที่รัก ฮักหมาซะ
แมน
ฮักความเป็นข้าวบอยเนาะครับเนาะเฮาได้มาพบมาปะกันแม้กระทั่งระห่ว่างทางเราก็มีเรื่องเล่า
แมนครับ ใช แมนถูกต้อง
แม้กระทั่งเฮาหยุดพักเฮาก็ได้เฮาก็ได้หยังต่างๆถือว่าเฮา
ใช่
เราไม่มีใครเก่งที่สุดแต่ว่า
ใช่
ทุกทุกครั้งที่เราได้พบเจอกันเราก็ได้เรียนรู้กันและกันมันบ่ครับเสี่ย
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
ครับเสร็จปุ๊บให้ถามนะครับว่าปัญหาหรืออุปสรรคในการเดินทางเพื่อนๆเนาะก็สิมีมาหน่อยมาใหญ่แน่ปัญหาอุปสรรคในการเดินทางเที่ยวนี้เนี่ยมีบ่ครับ
ถามว่าอุปสรรคมันมันแทบไม่มีนะครับ เพราะว่า
แทบไม่มี
เพราะว่าในในการที่เฮาขี่นำกันเนี่ยคือมาใจมันมัก คนเนี่ยใจเดียวกันนะครับ
อ่า
ใจมัก
อ่า
มันสีมาพ้อกัน
มาพ้อกัน
มาพ้อนี่คือมาเจอนะครับ มาพ้อคือมาเจอ
อ่ามาเจอกันมาเจอกันมาพบมาเจอกัน
มาเจอกันอ่าใช่ มาพบมาเจอกันนะครับ
อ่า
ทีนี้เนี่ย แล้วก็เวลาเราเจอกันเนี่ย มันจะมีความสุข
ครับ
แล้วเพื่อนเรามากี่คน พาหนะ
อืม
ม้านะครับ ม้าสำหรับคนที่ขี่ม้านะครับสำหรับเราเนี่ยเป็นคาวบอยนะครับ หรือเราเป็นจ็อกกี้หรือเป็นอะไรต่างๆ
ครับ ครับ
นะครับ ม้า มันไม่ใช่แบบเราจะเรียกมันตัวตัวตัวมันไม่ได้นะครับมันเป็นพาหนะนะครับ
ครับ
ม้าเนี่ยเป็นพาหนะ
อ๋อ เขาเรียกเป็นพาหนะ จะเรียกเป็นตัวไม่ได้
เป็นพาหนะได้
อ่า ได้เหมือนกัน
อ่าเป็นตัวก็ได้ แต่ถ้าตัวเนี่ยคือถ้าเราเห็นเนี่ยเรียกเป็นตัว แต่พาหนะเนี่ยเราขี่มันอะ
อืม เวลาเวลาเราขี่เดินทาง เราจะเรียกเป็นพาหนะของเรา
ใช่เราเขาเราอยู่ข้างหลังเขาไง
ครับอ๋อ
เราขี่เขาเนี่ยเขานำพาเราไปได้ทุกที่
ครับ
นั่นคือพาหนะ ถ้าเราเรียกม้าตัวนี้ตัวตัวนี้ตัว
อ่า
คือว่าตัวนี่คือเขาไม่ได้ทำงานให้เรา
อ่า ครับ ครับอ๋อทีนี้ต้องบอกครับว่าพี่น้องครับว่าปัญหาอุปสรรคในการเดินทางค่อนข้างที่จะไม่มีเลยนะครับ
อ่านะครับ
แล้วก็ในการออกเทรลในครั้งนี้ที่เพื่อนๆเรามากันจากหลากหลายจังหวัดในในโซนอีสานเนาะครับพี่น้อง
แทบไม่มีนะแทบไม่มี อืม ใช่ใช่ใช่ อ่า
ที่นี่อยากจะถามเสี่ยเป้ในฐานะเพิ่นเป็นผู้ประสานงานและเป็นเจ้าของฟาร์มเจ้าของพื้นที่ซะ
อ่า อืม อ่า
เจ้าของพื้นที่พร้อม
อ่าใช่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 
นะครับ ในระหว่างการเดินทางนี่ครับ อ่า พี่น้องเพิ่นสนใจบ่เด็กน้อยเพิ่นเพิ่นแนมเฮาบ่หรือว่าเฮาเจออีหยังแหน่ในระหว่างทางครับ
โอ้แนมนะ
แนมแนมเตี่ย
แนมแนมเด็กน้อยก็แนมอยู่
เพราะว่า เฮาไปมันมันเป็นตะเบิงเนาะอุ้ย
เออ
แม่นบ่
มันก็เป็นตาเบิ่งอยู่นะ
<laughs> ผมขี่รถผมจอบขี่รถตามอยู่เห็นอีพออีแม่เห็นเด็กน้อยเพิ่นจอบเบิ่งว่านะมามาแม่มา
อ่า <chuckles>
<laughs> นะ
ใช่ใช่ใช่เพราะว่า
มันก็ถือว่าเป็นความตื่นตาตื่นใจเพราะว่า
เพราะว่ามันเป็นความสุขนะผมคิดว่ามันเป็นความสุขมัน
ครับ ความสุขเนาะที่ว่าคนเห็น
น้อยน้อยน้อยคนที่ที่จะเจอนะมันก็น้อยน้อยคนแหละแล้วก็ไม่ว่ากันก็เราพาเพราะว่ามันมันเป็นสีสันนะมันเป็นสีสันกันในในการขี่ม้าที่เขาเรียก
ครับ ครับ ครับ
trail riding ก็คือ เราไม่จำเป็นหรอก
Trail riding
trail riding ก็คือว่าขี่ม้าชมภูมิประเทศ
อ่า ม้า ในชุมชนในสถานที่อ่าครับผม
อ่าในชุมชนใช่ใช่ใช่ในที่มาที่ไปก็คือแบบว่าอย่างเพื่อนฝูงมาจากต่างอำเภอบ้างเราขี่เนี่ยมันเป็นการ
ครับ
relax
ครับ
การผ่อนคลายนะครับในการขี่ม้า
อ่า
trail riding เนี่ย trail riding เนี่ยก็คือว่าขี่ม้าชมภูมิประเทศเราขี่ไปด้วยเรามองตรงนั้นตรงนี้เราขี่สบายขี่ยังไงนะครับขี่ให้ม้ามีความสุขแล้วก็เรามีความสุขนะครับ
ครับ อ่า ในภารกิจออกเทรลในครั้งนี้เนี่ยที่เรานัดเพื่อนๆมาเนี่ย
อืม อืม
ในขณะที่เราชวนเพื่อนเรามาเนาะ
อ่ะ
อ่าผมอยากขออนุญาตถามเสี่ยเป้หน่อยครับว่าจนจบภารกิจเลยความสุขของเราคืออะไรครับ
อืม ความสุขของเราคืออะไร
ในการออกเทรลในครั้งนี้เลยที่เราเห็นเพื่อนๆโอ้อยู่ใกล้อยู่ไกลก็ก็มาร่วมภารกิจกันมามีคือเอาง่ายๆว่าคนมีใจฮักครับพี่น้อง
อืม อืม
ได้มาได้มาเจอกันอาจจะนานทีปีหนเนาะครับเนาะ
อืม อ่าใช่
เนี่ยเนี่ยความสุขในการจบภารกิจในครั้งนี้คือทุกคนถือว่าเดินทางไปกลับด้วยความปลอดภัยด้วยความสุข
อ่า
แล้วก็เจอเรื่องราวต่างๆระหว่างทางเนาะ
อ่า
บอกให้พี่ให้น้องฟังหน่อยว่าความในใจของเสี่ยเป้เนาะครับ
คือความในใจนะครับ มันก็แล้วก็ทำนะเขาจัดจัดในในการจัดเทรลจัดอะไรนะครับ นานๆเนาะผมก็มีธุรกิจหลักอยู่ แล้วก็ตอนนี้
ครับ
คือว่ามันจังไหนล่ะจังเป็นลาวเป็นไทยมาเนี่ยโอ้
เว้าโลดครับพี่น้องเพิ่นฟังออกเบิด
ปนปะกันหมดมาเนี่ย
<laughs> ให้แต่เราเว้ารู้เรื่องครับ
มันใจมันมักนะครับเขาก็มีเนาะธุรกิจหลักอันนี้ก็เป็นเป็นเสริมเฮาเฮ็ดนะฮะเอิ้นหมู่เอิ้นหยังมามาขี่เล่นนำกันขี่จังไหนขี่จังไหนขี่จังไหนให้มีความสุขขี่จังไหนให้ม้าบ่เมื่อย
อ่า เสริม ครับ
ขี่จังไหนบ่เจ็บบ่ปวด
นี่แหละนี่แหละเดี๋ยวให้ถามเนี่ยว่าให้ถามในสิ่งที่อยากรู้หลายแล้วผมเชื่อมั่นว่าท่านผู้ชมก็อยากรู้ครับว่าเฮาออกเที่ยวเลยตั้งยี่สิบกว่าโลขี่จังใดบ่ให้ม้าเมื่อยครับเว้าให้พี่น้องฟังจักหน่อยนะขี่จังใดบ่ให้ม้าเมื่อยเนี่ยโอ้อยากรู้แท้เนาะ
ขี่จังไหนครับขี่จังไหนคือบ่ว่าอันมันบ่เมื่อยมีช้ามีเร็วคือเฮาขับมอเตอร์ไซค์ล่ะครับ
ครับ อืม
คือเฮาขับรถยนต์
อ่า
มันมีเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่เกียร์ห้า
เฮาก็ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป
แม่นถูกต้องครับ
อ่าคันเฮาไปอัดเขาเลยเบิ้ลเขาเลยเขาก็เมื่อยเครื่องก็ร้อน
อีหลี แม่นครับ
ม้าก็คือคนคือเครื่องยนต์คือกัน
ถูกต้องครับถูกต้อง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 
ครับ อืมสุดยอดครับ
แม่นเฮาขี่จังไหนบ่ให้มันเมื่อยคนบ่เมื่อย
ครับเฮาก็
ม้าบ่เมื่อย
อย่าไปเร่งหลายค่อยๆเป็นค่อยๆไป
แม่น ถูกต้องถูกต้องครับ
เมื่อยก็พักเฮารู้สึกว่าเฮาเมื่อยม้าก็เมื่อยก็พักพร้อมกันทั้งคนทั้งม้าแม่นบ่ครับ
แม่นถูกต้อง ภาคภาคภาค มันสิเป็น step มันมี เป็น step ครับมี
step step แล้วการที่เราเอ่อออก trail มาเนี่ย มันมีจัก step ครับ
อืมทำมาหลาย
เขาเอิ้น
step หลาย step
สามสี่ step step แรกก็คือว่าอ่าที่เขาย่างๆซื่อๆนี่เขาเอิ้นหยังครับ
อ่าจังหวะเดิน
อ่าจังหวะเดินอ่ามีจังหวะอะไรอีก
เออ จังหวะเดินแล้วก็อ่าจังหวะ jog
jog ก็คือแบบจึ๊ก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 จักจึ๊กจักจึ๊กจักอ่าจังหวะ
ก็จึกจักอ่าแม่นครับอ่า มันสิคันเฮาเว้าว่ามันหลายจังหวะมันสิหลายจังหวะโพด
หลายแต่ว่าถ้าเอาให้พี่น้องเห็นภาพ
ใน ซ่า
กลาง
กลาง
แล้วก็เร็วซะ
จวด
จวดเอาง่ายๆโลด
ซ่า ซ่ากลางจวด
ขันเฮาเว้าหลายพี่น้องกะ
แม่น
กะสิ
สิงงเพราะว่ามันมันสิลึกซึ้งมันสิลึกซึ้งมันสิลึกซึ้งนะครับเฮาขี่ขี่ให้ม่วนขี่ให้ม่วนขี่ให้มีความสุข
สิงง แม่นครับ อืม ครับ แล้วเสร็จปุ๊บครับ อ่าระยะทางเนาะเฮาเดินทางออกเที่ยวครั้งนี้เนี่ยเฮาผ่านจากหมู่บ้านครับเสี่ย
หมู่ผ่านหมู่บ้านซะบ่
จำได้บ่เนาะ
หลายหมู่บ้านเด้
จำได้บ่อ้อหลาย
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม
สี่ประมาณห้าหมู่บ้าน
สี่ ประมาณหาหมู่บ้านครับ แต่ว่า
สองตำบล
บางทีเราก็ออกนอกเส้นทางบ้างเฮาเบิงหมู่พวกเฮา
แม่น
เบิงทีมงานเฮาหรือเราอ่าสำรวจที่เฮาไปเห็นเฉพาะหน้าเนาะครับเนาะมันเป็นตาแวะไปบันนันแท้แวะไปบันนี้แท้เฮาก็ถือว่าเป็นภารกิจนอกเหนือที่ที่เฮาประเมินสถานการณ์ตอนนั้นเนาะครับเนาะ
อืม อืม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  ใช่อ่าแม่นแม่นครับแม่น
โอ้สุดยอดครับ
แม่นครับ
ผมก็เพิ่งเห็นครั้งแรกนะครับเนี่ย
มัน
เพิ่งเพิ่งเห็นครั้งแรกผมก็เลยตั้งใจว่าครับพี่น้องก็เลยอยากสัมภาษณ์เสี่ยเนี่ยเพื่อสัมภาษณ์เว้าน่วงหัวมวนนะพี่น้องเนาะ
อ่าครับครับ อ่าครับ
อยากให้พี่น้องได้ได้ฮู้จักนำเพราะผมเชื่อมั่นว่าหลายคนก็บ่เคยได้เห็นแม้กระทั่งผมก็เพิ่งเห็น
<chuckles>
ถึงบ่อยากขออนุญาตเนาะเพราะว่ามีคนที่เพิ่นก็เป็นลูกศิษย์ลูกหาหรือเพิ่นก็อยู่ในวงการคาวบอยที่เพิ่นมีมุงมีม้าเพิ่นก็ฮู้จักเฮาหลายหรือว่า
อา อา อืมอืมอืม อา อาครับครับ
คนใหม่ๆถือว่า
อาครับ
อ่าเป็นคาวบอยใหม่ๆเนาะเพิ่นก็บางคนเพิ่นก็มักม้า
อาครับ
เพิ่นเพิ่นมักม้าเพิ่นเป็นเด็กอนุบาลศูนย์อยู่เพิ่นบ่ทันมีความรู้อีหยังเลย
อา แม่น ๆ ๆถูกต้องถูกต้อง ต้อง อาๆๆ
เพื่อเพิ่นเบิ่งคลิปเฮาอยู่ตอนนี้เนาะครับเนาะเพื่อเพิ่นอยากโอ้ยอยากเลี้ยงม้าแท้
อาครับ ๆ ๆ อืม
เฮาบ่มีพื้นฐานเลย
อืม
เฮาซื้อมาแบบใดเฮาฝึกมาจังใดให้เก่งคือจังเสี่ยเป้แท้ท่านผู้ชมเนี่ยที่เพิ่นเบิ่งอยู่ตอนนี้เนี่ยเพิ่นอยากมาเยี่ยมเฮาอยู่ม้าทองฟาร์มมาได้บ่
อาๆๆ ได้ครับได้ๆ
เฮาเปิด อ่ะเฮาเปิดเวลาใดนะครับ
เปิด ผม
เวลาปกตินี่มียี่สิบสี่ชั่วโมงเสี่ยเป้เปิดจักชั่วโมงเปิดยี่สิบห้าบ่
มัน โอ้ มันสิหลายโพดตั่วครับบาดนี้ <chuckles> เพราะว่างานหลักผมมีอยู่พะนะ
<laughs> หลายหมด ครับ ครับหรือว่าใครจะมาเนาะก็สามารถโทรมาสอบถามกันได้เพราะว่าบางเทื่อเฮาก็อยู่
อาๆแม่นแม่นครับแม่นๆๆแม่น
อยู่งานประจำเฮาบางเทื่อบางถ้าถ้าส่วนมากเฮาสิมีลูกค้าอยู่หน้างานบางเทื่อก็
ๆ ครับ มีงานประจำ อาๆ ๆ
เราอาจจะมาในช่วงที่เราว่างๆตอนอาจสิแบบมาตอนเที่ยงหรืออาจจะตอนแรกก็สินะคือคือเฮาต้องมาดูแลเขาเนาะ
อา อา อาๆๆอา ครับๆ
ครับถ้าผู้ใดสิมาอ่าอยากผมอยากให้สอบถามมาก่อนเด้อพี่น้องเลยเจ้าอย่ามาเด้อครับขันมาเลยนี่บ่ได้พ่อได้พ่อแต่มากับฟาร์มเพิ่นได้
ๆ ก็ อา <chuckles> อีหลี
โทรสอบถามเบอร์หยังครับ
อ่า เบอร์ ศูนย์แปดเจ็ด นะครับพี่น้อง
ศูนย์แปดเจ็ดพี่น้อง
เก้าสามสอง
เก้าสามสอง
สามเก้าแปดหนึ่ง
สามเก้าแปดหนึ่งพี่น้อง
คันใจมักมา เดี๋ยวสิสอนให้
ใจหมักมาเด้อพี่น้องเด้อ
นะครับเอาขอใจมักเด้อ
จริงๆแล้วเสี่ยเนี่ยเพิ่นเป็นคนขันหูจักเพิ่นอีหลีเด้อพี่น้อง
<chuckles>
เนาะคนเฮาเขาบอกว่าหูจักกันแรกๆเนี่ยบางเทื่อคนเฮาอาจสิแนมลบแนมนั่นแนมนี่เออเพิ่นเป็นจังซั่นจังซี่พี่น้องเป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์เนาะ
อืม แม่นๆ
คนเฮาถ้าเราอยากจริงใจกับใครเนาะครับเฮาต้องใจเฮาได้ใจเฮาต้องบริสุทธิ์ได้ครับ
ใช่ๆ แม่น ถูกต้อง
ใจเราต้องต้องรู้จักเป็นผู้ให้ใจเราต้องรู้จักรักเพื่อนแม่นบ่ครับเนาะ
แม่นๆ ครับแม่น
ถ้าใจเราดีใจเฮาบริสุทธิ์แล้วเราเจอเพื่อนที่ใช่เจอเพื่อนที่ดีเฮาก็สิได้เพื่อนที่ดีเนาะ
อืออือฮึ แม่นถูกต้องถูกต้อง
ครับเขาบอกกัลยาณมิตรนี่มันมาก
อาถูกต้อง
มันมากกว่าหมู่เด้อครับเสี่ย
ถามว่ามากมันมาก
กัลยาณมิตรเนี่ย
แล้วมากมากมายด้วยมากมายนะอา
จะเป็นเป็นส่วนหนึ่งที่เข้ามาเป็นขั้วบวกที่เข้ามาเติมเต็ม
อา ครับ
ให้ให้ชีวิตเฮาที่มีความสุขแล้วให้สุขยิ่งขึ้นอีกเนาะ
อืมใช่
คนเฮาเขาบอกว่าคันว่ามีหมู่มีพวกเลยก็ต้องไปบวชไปอยู่ในถ้ำ
ใช่ ถูกต้องครับถูกต้อง
คนเราตราบใดที่ยังใช้ชีวิตอยู่ในนี่เนาะเฮาเฮาก็ต้องมีหมู่มีพวก
ต้องถูกต้องอะนะ อาๆ อา ใช่ๆๆ
แต่ว่าพอห่วงเวลาที่ผ่านมาหมู่พวกเฮาอาจสิหลายเฮาลดน้อยลงเพราะว่าเฮาก็ต้องมีการใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์เฮาอยู่กับครอบครัวหรือยึดไว้กับเพื่อนที่ใช่
อื ม ใช่
เพื่อนที่ใช่
ใช่ๆ ใช่
นะครับเนาะที่ที่ที่มีสไตล์คล้ายๆเฮาบ่ต้องจูนหยังหลายพี่น้องเนาะ
อา ใช่ๆๆ อา
คนทุกคนพี่น้องการที่เป็นเพื่อนกันเนาะบ่จำเป็นต้องอายุซ้ำกันดอกอายุน้อยอายุหลายเราเป็นเพื่อนกันได้แม่นบ่ครับเราเป็นเพื่อนกันได้ขอแค่เฮาอย่างเดียวขอแค่จริงใจ
อือฮึ ใช่ ใช่ จริงใจ
จริงใจเนาะ
จริงจัง จริงใจ
จริงจังจริงใจที่นี่ครับสุดท้ายแล้วทิ้งท้ายปิดรายการช่องสันติ Official เนี่ยเอาฝากพี่ฝากน้องจ้าน้อยอยากเว้ายังเว้าเลย
อา ครับ อย่างในการขี่ม้านะครับ คือว่าวันนี้เนาะ
อ่า
ไอ้ พี่สันติแกก็มานะมามาเล่นกับผม
ครับผม
คือยังไงอะ มาเที่ยวมาอะไร
ครับมาเที่ยวหามาเที่ยวหา
อา มาเที่ยวมาเล่นนำกันน่ะนะครับ
ครับ
คือว่ามันยังไงล่ะ เราก็เป็นยังไง เป็นเพื่อนเป็นฝูงกันน่ะนะครับ ในฟาร์มเราอะนะครับ
ครับ
ก็คือมัน ผมคิดว่ามัน มันเป็นความสุขอะครับ ครับมันเป็นความสุข
ครับ
มันต้อง ยังไงอะ
มันต้องมีใจ
มันมีใจมันพูดมันก็พูดยากอะเนาะเออมัน
พูดยากครับคนที่ไม่มีใจเราจะเล่าให้ฟังบางทีคุณอาจจะไม่เข้าใจ
อาใช่ใช่ใช่ครับ
ครับมันต้องมีใจ มันต้องรัก
ใช่
ต้องผูกพันกับเขา
ใช่ๆๆน่านะครับ
ครับ
แล้วผมก็อยากอยากบอกนะครับให้อ่าพี่น้องนะครับที่ชอบในในการที่เรารักสัตว์เราก็รักนะครับ อยากรักเราก็รักยเราอยากเลี้ยงอะไรเราก็รักนะครับ ไม่ไม่ไม่ต้องรอให้มันให้พร้อมนะครับ ถ้าเราพร้อมบางทีเราอาจจะไม่ได้เลี้ยงนะครับอย่าง
ถูกต้องครับ
อย่างผมอะนะครับก็ผมก็มีนิดหน่อยๆนะครับ กว่าจะอ่ามาตรงนี้ก็โอ้มันก็หลายอย่างนะครับ ก็ฝากให้อ่าพี่น้องอะนะครับ อยากเลี้ยงไม่ว่าจะไม่ต้องสัตว์ใหญ่อะนะครับ ไม่ไม่ว่าจะเป็นนกหรือเป็นไก่อะไรทุกอย่างใช่
อิหยังก็ได้เฮาอยากเฮ็ดเฮาฟ้าวเฮ็ดโลดเฮาอย่าไปรอ
ใช่ครับ ใช่ อย่าอย่ารอ
ครับ
อย่ารอ
เขาเอิ้นภาษาอีสานเขาเอิ้นว่าความตายแขวนคอทุกบาทย่างไปเฮาสิตายวันตายพรุ่งมื้อใดบ่ฮู้อยากเฮ็ดหยังรีบเฮ็ดโลดพี่น้อง
อาถูกต้อง ใช่ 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 ใช่ครับ อยาก เวลา ยังไงอะมันปุ๊บปั๊บมาปุ๊บเราทำมันไม่ได้ แล้วถ้าถ้าเราชอบนะครับ อยากทำอะไรให้ทำ
ครับ เสี่ยครับเขาบอกว่าบางเทื่อสิ่งที่เฮาเฮ็ดได้มื้อนี้ที่เป็นฟาร์มอาณาจักรของของเสี่ยเป้หรือว่าเฮาสิเฮ็ดหยังก็ตามที่ประสบความสำเร็จเขาบอกว่าสิ่งที่เฮาเฮ็ดสำเร็จเนี่ยบางเทื่อเขาบอกว่าเฮาเฮ็ดได้โดยที่เฮาบ่ต้องพร้อมหลายความสำเร็จจะมากับสิ่งที่เรายังไม่พร้อมเลยแต่ขอแค่เรามีใจ
อาๆๆๆๆอาครับ อืมๆ ใช่ อืม อือฮึ
มีใจแล้วก็ลงมือเฮ็ดมีความเพียรพยายามมีระเบียบวินัยสำคัญเนาะครับเนาะ
อาๆๆอาๆใช่ๆๆถูกต้องครับถูกต้องถูกต้องอา
เก่งไม่กลัวกลัวขยันเขาบอกมันบอกต้องมีความเพียรพยายามครับถ้าเรามีความเพียรพยายามผมเชื่อไหมว่าไม่มีอะไรเหนือบ่ากว่าแรงที่เฮาสิเฮ็ดบ่ได้ครับ
อาๆ อาๆๆใช่
แล้วก็มีความสุขในสิ่งที่เราเฮ็ดแล้วสิ่งที่เราทำก็จะประสบความสำเร็จเฮ็ดได้เนาะ
อือฮึๆ
สุดท้ายรายการเอาเป็นภาษาบ้านเกิดซะ
บ้านเกิดเนาะอัน
ครับถือว่าปิดช่องรายการให้สันติ Official พร้อมครับ
สันติ Official เนาะ อ่า ขอขอเป็น
แม่น
อ่าภาษาบ้าน
แอ
อ่าเกิดผมก็เป็นคนทางเหนือเนาะ
อ่าอู้อู้คือเป็น
พี่น้องเนาะ
พี่น้อง
ทุกช่องทุกทางนะครับที่ฟัง
ทุกผู้ทุกคน
อ่า พี่น้องทุกช่องทุกทางกู้คนอะนะครับ อ่า ที่ฟัง อ่า ช่องของอ่า
สันติ Official
สันติ Official อะนะครับ อันนี้เราก็มาไกลเนาะ ก็มาอยู่นี่ก็เมินละนะครับ มัน มันอู้ยาวมาให้ได้ละนะครับอ่า
<laughs> ครับอู้สั้นๆอ่าที่ติดตามรับชม
พี่น้องก็ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ ที่ ติดตามรับชมแล้วก็ที่เห็นกันอ่านะครับ มันก็มีอีสานพ่องมีกำเมืองพ่องอ่ะเนาะ
ครับ
แต่วันนี้ก็มาอยู่ก็มาอยู่ได้ก็ก็ยังจะได้อ่ะก็มาอยู่เมินนะครับเนาะมาอยู่เมินบางทีมันก็กึกกึกกักกักกันพ่องอ่ะเนาะ
ครับ
ก็มาอยู่นี่ก็มาทำมาหากินนะเนาะ ก็มาสร้างฟาร์มสร้างอย่างน้อยๆ มาเฮ็ดธุรกิจอ่านะครับ
ครับถือว่าเป็นอาณาจักรพื้นที่เล็กที่ความสุขที่ให้ความสุขกับเฮา
แม่นอ่าอ่า
ครับผม
แม่นครับ แม่นครับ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 
โอ้สุดยอดครับ ท่านผู้ชมครับต้องบอกว่าวันนี้เป็นเกียรติกับผมอย่างยิ่งครับที่ได้มารู้จักกับเสี่ยเป้เจ้าของฟาร์มม้าทองฟาร์มนะครับศรีสะเกษนะครับเพิ่นมีความตาหักมีความเป็นกันเองก็ถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดีอายุยังไม่เยอะแต่ว่า เราเติมฝันเฮาสร้างฝันแม้กระทั่งมีธุรกิจประจำแล้วก็มีพื้นที่ของความสุขที่เรา
อ่าแม่นครับแม่นครับแม่นครับ
ที่เฮามีใจมักพี่น้อง
แม่นครับแม่นครับ
เราที่ผมเห็นขนาดนี้ครับไม่ใช่เรื่องราวที่จะใช้วันสองวันในการสร้างแล้วเพิ่นเพิ่นใส่ความฮักและเพิ่นใส่ใจ
อื ม
ใช้ความเพียรพยายามหลายๆอย่างพี่น้องถือว่ามื้อนี้ที่ผมพูดคุยกับเพิ่นเนี่ยถือว่า
อืมแม่นครับถูกต้อง ๆๆแม่นครับ ครับๆ ๆ ๆ
ถือว่าเฮาสองคนนั่งเว้ากันเนี่ยเป็นแบบอย่างให้พี่ให้น้องเนาะนะครับแล้วก็พี่น้องครับ
แม่นครับแม่นครับแม่นครับ
ถ้าใครอยากเห็นผมสัมภาษณ์หรือพี่น้องอยากรู้เรื่องหยังเพิ่มเติมคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปครับเดี๋ยวผมจะมาสัมภาษณ์ อี พี ต่อไปถึงเสี่ยเป้เรื่องเล่าไลฟ์สไตล์ของเพิ่นให้พี่น้องได้ติดตามรับชมนะครับเด้อสำหรับวันนี้ผมเสี่ยเป้เจ้าของม้าทองฟาร์ม
ได้ครับได้ ครับ ครับผม
อ่าแล้วก็สันติ Official ก็ต้องลาพี่ลาน้องในคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ สวัสดีครับ